แต่ก่อนพระอาจารย์อยู่ทำประครับ ว่าบ่ทำประเขาผู้ขอ ผู้ผู้ขาดำ โอ้ไปอยู่ผู้ทำ
อาจารย์กำลังสนทนากับ
พระอาจารย์ ความละ
ลุงพลสนทนากับพระอาจารย์อยู่นะครับ
เอาว่ากับเตียว ตัด
ถามเรื่องบ้านกกอกนะครับ
เอาลำ เอาลำบวงสรวงก่อน
ก็
ลุงพลสนทนาเรื่องอะไรได้ยินว่าเรื่อง บ้านกกอกนะครับแว่ว
ครับ เอาเทก่อนค่อยๆก็ได้ เอานี่นี่ หลวงพ่อ
ๆคอหัวคอหัว
นี่นี่นี่ นี่แม่นี่ลุงพล
อืม
สัมภาษณ์เลยเดี๋ยวภาพไม่แจ่มเดี๋ยวกล้องเรายังไงเดี๋ยวน้ำถูกกล้อง
คอคอน้ำนะครับ
เดี๋ยวน้ำถูกกล้องเดี๋ยวน้ำถูกกล้อง ขอก็ให้ไม่ให้ผิดหวัง
กราบอนุโมทนาสาธุนะคะ หลวงปู่เรานะคะเมตตานะคะแล้วก็หลวงตาหารนะคะแล้วก็พระอาจารย์ฉลาดนะคะช่างบอกว่าพร้อมเทเป็นมงคลนะคะระหว่างนี้จะเป็นพิธีรำบวงสรวงนะคะ
ขอ
พ่อจะพาขอขมาก่อน
เอา พระพุทธเจ้าท่านท่านมีบารมีใหญ่ บุญใหญ่บารมีสูง แต่เราเกี่ยวเนื่องโดยประการอันใดโดยประการทั้งปวงบุญก็บุญใหญ่บาปก็บาปหนักต่อไป การล่วงเกินก็ ขอขมาขอขมาพระไตรใช่ไหม
ขออนุญาตนั่งข้างบนนะพระอาจารย์
เจตนา
พระครู่พระครู่
ตั้งนะโมพร้อมกัน
วันนั้นวันนั้นบวชอยู่นะ
หัน มยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณะมะการังกโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต